สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้มาพบกับช่องกานต์บ้านนา เก้าห้า นะครับ พามากราบไหว้ขอโชคขอลาภขอพรกับองค์ พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่านาคีศรีปทุมมานะครับผมเดี๋ยวเราไปกราบไหว้กันเลยนะครับ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์บ้านนา เก้าห้า ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเดี๋ยวเราไปกราบไหว้ องค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่านาคีศรีปทุมมาด้วยกันเลยนะครับรับชมได้เลยครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้พามากราบไหว้ขอโชคขอลาภกับ องค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่านาคีศรีปทุมมานะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์บ้านนา เก้าห้า ด้วยนะครับวันนี้พามาขอโชคขอลาภมาจุดเลขธูปอย่างเดียวนะครับ เอฟ ซี ขอต่องวดนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สองมกราคมสองห้าหกเก้านะครับ เอฟ ซี นะ นะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเดี๋ยวเรามากราบไหว้จุดเลขธูป กันนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเรามาเตรียมของไหว้กันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาจุดเลขธูป ไปด้วยกันนะครับ เอฟ ซี นะ ที่ย้อนแสงหน่อยนะครับ เอฟ ซี นะ รวยๆเฮงๆปังๆนะครับ อธิษฐานผ่านช่องกานต์บ้านนา เก้าห้า ไปพร้อมๆกันนะครับ เอฟ ซี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เสียงเลขธูปไปด้วยกันนะครับ เอฟ ซี ได้มาแล้วนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับ อ่านะครับ เอฟ ซี วันนี้ช่องกานต์บ้านนา เก้าห้า นะครับพามากราบไหว้ขอโชคขอลาภขอพรนะครับกับ พ่อปู่แม่ย่าศรีสุโธแม่ย่านาคีศรีปทุมมานะครับใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ ให้รวยๆเฮงๆปังๆนะครับยกช่องนะครับ เอฟ ซี นะสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สองมกราคมสองห้าหกเก้านะครับ เอฟ ซี นะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ช่องกานต์บ้านนา เก้าห้า เป็นเพียงสื่อกลางนะครับเป็นสะพานบุญนะครับ อ่า เป็นสะพานบุญ มากราบไหว้ขอโชคขอลาภนะครับไปฝากไปต้อน เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี นะใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ขอให้เลขธูปที่ช่องกานต์บ้านนา เก้าห้า หยิบเสียงทายนะครับกับองค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่านาคีศรีปทุมมานะครับผมไปตรงกับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สองมกราคมสองห้าหกเก้านะครับ เอฟ ซี ให้ตรงกับรางวัลที่หนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะนะครับขอให้ได้จับเงินแสนเงินล้านกันทุกคนนะครับ เอฟ ซี นะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อันนี้จะอยู่ บุ่งตาหลัวนะครับ เอฟ ซี บุ่งตาหลัวจังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นแหล่ง อ่างเก็บน้ำนะครับ เอฟ ซี นะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ เป็นสวนสาธารณะนะครับมาออกกำลังกายนะครับผมมากราบไหว้ขอโชคขอลาภขอพรกับองค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่านาคีศรีปทุมมานะครับที่บุ่งตาหลัวจังหวัดนครราชสีมาได้เลยนะครับ เอฟ ซี เป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนะครับอากาศเย็นสบายนะครับ เลขธูปตัวแรกน่าจะเป็นเลขหกนะครับ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ วันนี้กานต์บ้านนา เก้าสิบห้า นะครับนำผลไม้นะครับน้ำแดงนะครับมาถวายนะครับ เอฟ ซี นะใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆยกช่องนะครับ เอฟ ซี นะสาธุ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  เลขธูปตัวแรกเป็นเลขหกนะครับ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นตัวที่สองตัวที่สามนะครับไปพร้อมๆกันนะครับ เอฟ ซี นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์บ้านนา เก้าสิบห้า ด้วยนะครับ จะได้อธิษฐานจิตผ่านช่องกานต์บ้านนา เก้าสิบห้า ได้เลยนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เอฟ ซี เป็นความเชื่อส่วนบุคคล สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สองมกราคมสองห้าหกเก้านะครับ เอฟ ซี นะ นะครับไม่ชี้แนะให้เล่นการพนันและสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอฟ ซี นะครับอธิษฐานจิตผ่านช่องกานต์บ้านนา เก้าสิบห้า ได้เลยครับสาธุสาธุ กานต์บ้านนา เก้าสิบห้า เป็นเพียงสื่อกลางนะครับเป็นสะพานบุญนะครับ มาถ่ายทำคลิปนะครับให้กับ เอฟ ซี นะครับผมมากราบไหว้ขอโชคขอลาภนะครับขอพรนะครับจุดเสี่ยงทายเลขธูปนะครับ เลขธูปเสี่ยงทายนี้ก็สนับสนุนให้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สองมกราคมสองห้าหกเก้านะครับ เอฟ ซี นะ นะครับ ประมาณบ่ายสี่โมงครับตอนนี้ บ่ายสี่โมงจะห้าโมงเย็นนะครับ นี่นะครับ อ้าว สาธุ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  ซี นะครับ อธิษฐานจิตผ่านช่องกานต์บ้านนา เก้าสิบห้า ได้เลยนะครับ เลขธูปตัวแรกเป็นเลขหกนะครับ เอฟ ซี นะสาธุ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์บ้านนา เก้าห้า ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สองมกราคมสองห้าหกเก้านะครับ เอฟ ซี ไม่ชี้แนะให้เล่นการพนันและสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ เท่านั้นนะครับ เอฟ ซี ใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ขอให้มีโชคมีลาภอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนร่ำรวยเงินทองมีโชคมีลาภรับทรัพย์ในวันขึ้นปีใหม่ หนึ่งมกราคมสองห้าหกเก้า หรือให้มีโชค มีลาภในวันที่สองมกราคมสองห้าหกเก้ารวยๆเฮงๆปังๆได้จับเงินแสนเงินล้านกันทุกคนนะครับ เอฟ ซี สาธุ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  เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปกันนะครับ เอฟ ซี ตัวที่สองเป็นเลขเก้านะครับผม รวยๆเฮงๆปังๆนะครับสาธุสาธุสาธุ มาลุ้น ตัวเลขตัวที่สามกันนะครับ เอฟ ซี เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ กานต์บ้านนา เก้าห้า หยิบเสี่ยงทายเลขธูปอย่างเดียวนะครับกับองค์พ่อปู่แม่ย่าศรีสุโธนะครับแม่ย่านาคีศรีปทุมมานะครับ ขอต่องวดนะครับอันนี้เป็นงวดที่สองนะครับ เอฟ ซี ขอต่องวดเป็นงวดที่สองนะครับ เลขธูปตัวที่สามนะครับ เอฟ ซี เลขธูปตัวที่สามเป็นเลขศูนย์นะครับ เอฟ ซี นะเลขธูปตัวที่สามเป็นเลขศูนย์ หกเก้าศูนย์หรือเก้าหกศูนย์นะครับ เอฟ ซี นะหกกับเก้าตัวเดียวกันก็หกหกศูนย์ เก้าเก้าศูนย์นะครับ เอฟ ซี นะครับตัดเล่นด้วยนะครับผมสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สองมกราคมสองห้าหกเก้านี้นะครับ เอฟ ซี นะ รวยๆเฮงๆปังๆยกช่องนะครับ เดี๋ยวเรามากราบไหว้ลา ปู่ศรีสุโธแม่ย่านาคีศรีปทุมมาไปพร้อมๆกันนะครับ เอฟ ซี นะครับ สุดท้ายนี้นะครับใครที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอของช่องกานต์บ้านนา เก้าห้า นะครับ ขอให้มีโชครับทรัพย์รวยๆเฮงๆปังๆยกช่องนะครับ เอฟ ซี สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สองมกราคมสองห้าหกเก้านี้นะครับ เอฟ ซี ไม่ชี้แนะให้เล่นการพนันและสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม วันนี้กานต์บ้านนา เก้าห้า ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆยกช่องนะครับ เอฟ ซี สวัสดีนะครับสวัสดีครับ